ประตูระบายน้ำคลองสามวาค่ะซึ่งแม้ว่าจะมีการเปิดประตูระบายน้ำคลองสามวาเป็น1 เมตรนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ระดับน้ำเหนือประตูระบายน้ำลดลงค่ะซึ่งขณะนี้ตำรวจ100 นายจากสน.นิมิตรใหม่ก็ได้วางกำลังดูแลประตูระบายน้ำไม่ให้มีใครเข้ามาทุบทำลายอีกนะคะช่วงนี้จะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดค่ะจากคุณณัฐการถิ่นทิพย์ค่ะ
ค่ะคุณร่มเกล้าคะ
ค่ะ
ขณะนี้นะคะทีมรายงานสดของ Voice TV เรานะคะก็ได้ย้ายมาจากถนนคูบอนนะคะซึ่งอยู่ในช่วงคลองสามวากิโลเมตรที่ 8 นะคะซึ่งเป็นกรุงเทพมหานครฝั่งเหนือนะคะย้ายมาอยู่ยังถนนนิมิตรใหม่ในเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกแล้วละค่ะหากมองไปทางด้านหลังดิฉันนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะว่าการเปิดประตูระบายน้ำคลองสามวาขึ้นเป็น 1 เมตรตามคำสั่งของนายกรัฐมนตรีเมื่อคืนนี้นะคะก็ไม่ได้ทำให้ปริมาณน้ำที่นี่นั้นลดระดับลงแต่อย่างใดนะคะเพราะว่ามีมวลน้ำทางเหนือค่ะไหลมาทาง เขตรังสิตนะคะลงคลองรังสิตประยูรศักดิ์เรื่อยมายังคลองหกวาสายล่างไหลลงสู่คลองสามวาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆและเพิ่มปริมาณมากขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ จากการที่ทีมข่าว Voice TV ของเรานะคะได้ไปสำรวจชุมชนบริเวณเหนือประตูระบายน้ำคลองสามวาก็พบนะคะว่าถึงแม้มีการเปิดประตูระบายน้ำคลองสามวาขึ้นเป็น 1 เมตรแต่ระดับน้ำก็กลับเพิ่มขึ้นกว่า 50 เซนติเมตรค่ะทำให้หลายครอบครัวนั้นไม่สามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้แล้วนะคะเพราะส่วนใหญ่เป็นบ้านชั้นเดียวต้องอพยพมาอาศัยอยู่บนทางเท้าหน้าบ้านของตัวเองนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็พอใจค่ะที่มีการเปิดประตูระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะคะพร้อมกับร้องขอให้ชุมชนที่อยู่หลังประตูระบายน้ำเข้าใจในสภาพความยากลำบากของพวกเขาด้วยค่ะ
ข้างล่างเขาก็เดือดร้อนก็มันก็ไม่ดีอ่ะมันก็เป็นการที่ว่าจะแบบเอาเปรียบกันอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ขอให้แบ่งกันไป
อืม อืมถ้าเกิดท่วมเท่าๆกันเรายังรู้สึกดีใช่ไหมพี่
ใช่ รู้สึกดี
อืมดีกว่าแบบว่ามันท่วมที่ใดที่หนึ่งเยอะเกินไปเราก็ลำบากเหมือนกัน
ใช่
อืมครับๆก็อยากให้ฝากบอกหรือว่าบอกเพื่อนๆที่อยู่ข้างล่างกว่าเราอีกว่ายังไงบ้างพี่
ก็ บอกเขาไปได้ตอนนี้ข้างล่างเขาก็โจมตีโจมด่าอยู่ทุกวันนี้แล้วค่ะ
และทางเจ้าหน้าที่รวมถึงอาสาสมัครนะคะกว่า 100 นายจากสน.นิมิตรใหม่ก็ได้เข้ามาดูแลความเรียบร้อยบริเวณประตูระบายน้ำคลองสามวาตลอด 24 ชั่วโมงค่ะเนื่องจากกลัวนะคะว่าจะมีการประท้วงและเข้ามาขุดทำลายคันดินและทุบทำลายประตูระบายน้ำเพิ่มอีกเนื่องจากขณะนี้บริเวณที่ถูกทุบพังเสียหายหลายฝ่ายก็เกรงค่ะว่าปริมาณแล้วก็ความแรงของน้ำที่ผันมาจากคลองรังสิตประยูรศักดิ์เรื่อยมายังคลองหกวาสายล่างจะทำให้ประตูระบายน้ำคลองสามวาแห่งนี้นั้นพังทลายลงนะคะแล้วก็จะทำให้มวลน้ำก้อนใหญ่นั้นไหลทะลักสู่เขตมีนบุรีและก็เขตลาดกระบังค่ะทำให้นิคมอุตสาหกรรมบางชันและนิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนั้นเสียหายได้นะคะและหากมีการประท้วงและก็ทุบทำลายประตูระบายน้ำเจ้าหน้าที่ก็จะใช้มาตรการที่เข้มงวดในการป้องกันประตูระบายน้ำนี้อย่างเต็มที่ค่ะ
ดูแลความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่า อาจจะมีความไม่พอใจในอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เห็นน้ำมันยังเพิ่มขึ้นอยู่นะครับเราก็ใช้กำลังนะครับของเจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ100 นายมารักษาการความเรียบร้อย อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าน้ำที่ไหลลงไปด้านล่างอาจจะส่งผลกระทบนะครับกับประชาชนที่อยู่ด้านในนะครับก็อาจจะมีส่วนในการที่จะ ชุมนุมหรือว่ามาเรียกร้องด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนของเราเองมาวันนี้ก็คือมาดูทั้งกลุ่มเดิมแล้วก็กลุ่มใหม่นะครับแต่ว่าทุกอย่างก็ยังเรียบร้อยดีครับ
ส่วนชาวบ้านบริเวณริมฝั่งถนนนิมิตรใหม่ทั้งสองฝั่งนะคะก็ถูกน้ำเข้าท่วมเต็มพื้นที่หลายจุดนั้นน้ำสูงกว่า1 เมตรค่ะอย่างที่บ้านคุณป้าใจคงดารานะคะที่ถูกน้ำเข้าท่วมบ้านชั้นเดียวไปหมดแล้วต้องอพยพทั้งข้าวของลูกหลานทั้งหมด7 คนรวมถึงสุนัขแมวกระต่ายและก็นกกว่า20 ชีวิตขึ้นมาอยู่บนเนินดินริมถนนนะคะซึ่งก็บอกกับทีมข่าวของเราค่ะว่าทุ่งหญ้าสำหรับจัดสวนที่ปลูกไว้เพื่อขายเป็นรายได้เลี้ยงครอบครัวกว่า12 ไร่ก็ได้ถูกน้ำท่วมจมหายไปหมดแล้วนะคะแทนที่จะเก็บขายได้ซึ่งก็ทำให้ไม่มีรายได้นะคะจึงต้องให้ลูกหลานพายเรือออกไปซึ่งทำจากหยวกกล้วยแล้วก็แผ่นโฟมนะคะที่ไปหาเก็บมาได้ออกหาตกปลาแล้วก็เก็บยอดไม้ริมทางมาทำเป็นกับข้าวประทังชีวิตนะคะแต่ก็ดีใจค่ะที่มีการเปิดประตูระบายน้ำคลองสามวาเพิ่มขึ้นเป็น1 เมตรเพราะหากไม่เปิดนะคะแล้วก็มีมวลน้ำก้อนใหญ่จากทางเหนือไหลมาสมทบอีกก็คงจะลำบากมากกว่านี้เพราะคุณป้าและครอบครัวไม่มีที่จะไปไม่รู้จะย้ายไปอยู่ที่ไหนแล้วล่ะค่ะ
อยู่อย่างเงี้ยถ้ามันอยู่ไม่ได้จริงๆโคกนี้อยู่ไม่ได้ต้องขึ้นยอดไม้แล้วมั้ง <laughs> ก็จะทิ้งบ้านไปไงอะ แล้วก็สัตว์อีกใครเขาก็ไม่ช่วยเหลือหรอกสัตว์มันเยอะจัด ถ้าระบายไปมั่งเราก็ดีขึ้นมาหน่อย คือให้มันยุบไปมั่งเนี่ยไม่ใช่น้ำใหม่มาน้ำเก่าก็ยังอยู่อย่างนั้นแหละ พออยู่ใต้เขื่อนก็เข้าใจว่ามีโรงงานมีอะไรอ่ะแต่เราไม่ได้บอกว่าให้เอาไปทั้งหมดไงคือระบายผ่อนคลายไปบ้าง เราก็รู้ถ้าว่าเปิดไปเยอะๆทางอื่นเขาก็จะท่วม แล้วก็ไม่อยากให้คนอื่นเขาเป็นแบบนี้เพราะมันเสียหายนี่ก็เสียหายไปเยอะ
ส่วนหมู่บ้านจัดสรรหลายโครงการนะคะโดยรอบถนนนิมิตรใหม่นั้นต่างก็จมอยู่ในน้ำที่มีระดับที่สูงกว่า1 เมตรแล้วนะคะอย่างที่หมู่บ้านเคซีการ์เด้นแห่งนี้นั้นซึ่งมีประชากรอยู่กว่า 2,000 คนก็แทบจะกลายเป็นหมู่บ้านร้างแล้วล่ะค่ะเพราะผู้คนต่างอพยพออกมาอย่างต่อเนื่องโดยรถ10 ล้อของทางเขตคลองสามวานะคะส่วนผู้ที่ยังห่วงทรัพย์สินข้าวของนั้นก็ยังคงอยู่อาศัยด้านในมีประมาณอยู่300 คนนะคะก็ต้องออกมาอาศัยอยู่บนกองท่อก่อสร้างหรือว่าชั้น2ของบ้านค่ะ ค่ะคุณร่มเกล้าคะซึ่งอย่างที่ได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะคะว่าสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดนั้นก็คือต้องมีการป้องกันไม่ให้มีใครเข้ามาทุบทำลายนะคะประตูระบายน้ำคลองสามวาเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะเพราะว่าเท่าที่เป็นอยู่ที่พังทลายลงไปแล้วนั้นนะคะหลายฝ่ายก็เกรงค่ะว่าระดับน้ำแล้วก็มวลน้ำที่มีมากจากทางเหนือจะมาทำให้ประตูระบายน้ำแห่งนี้นั้นพังทลายลงนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่าถ้ามันพังทลายลงนะคะจุดที่น่าเป็นห่วงมากที่สุดนั่นก็คือชุมชนด้านหลังเขื่อนนะคะนั่นก็คือเขต
ค่ะ
มีนบุรีนะคะรวมไปถึงเขตลาดกระบังค่ะรวมไปถึงนิคมอุตสาหกรรม2แห่งนะคะนั่นก็คือนิคมอุตสาหกรรมบางชันและก็นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังนั้นก็ต้องตกอยู่ในภาวะความเสี่ยงทันทีค่ะคุณล่มเกล้าค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณคุณณัฐการนะคะและนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะคะของประตูระบายน้ำคลองสามวานั่นเองค่ะ